รับ Science Show โอ้โห ดูลีลาเขาซะก่อน ดูลีลาเขาซะก่อน อ่า อ่ะ
มัธยมศึกษาปีที่สามชื่อเล่นชื่อเชเอมค่ะ
พี่ชื่อเด็กหญิงภัทรพรชมพิทักษ์นะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามชื่อเล่นชื่อพี่เฟิร์นค่ะ
พี่ชื่อเด็กหญิงพรกมลชมพิทักษ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามชื่อเล่นชื่อพี่เตยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำวันนี้เราจะมาทำการแสดง Science Show
วันนี้เราจะมาทำการทดลองอะไรให้น้องๆดูกันคะ
วันนี้เราจะมาทำการแสดงการเกิดฝนค่ะ
เอ๊ะมันทำได้ด้วยเหรอ
นั่นสิมันทำได้ด้วยเหรอ ได้สิเพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ แต่ก่อนอื่นเราจะมาต้องเราจะต้องเตรียมของก่อนนะคะ อย่างแรกมีตู้ปลา อย่างที่สองมีน้ำร้อน อย่างที่สามมีน้ำแข็ง เราจะมาทำการทดลองให้น้องๆดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเปิดฝาตู้ปลาก่อนนะคะ อย่างที่สองเทน้ำร้อนลงไปค่ะ ระวังร้อนนะ สังเกตดูนะคะ สังเกตดูนะคะ อย่างที่สองปิดฝาตู้ปลาค่ะ อย่างที่สามเทน้ำแข็งลงไปบนตู้ปลาเลยนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ จะเกิดละอองบนตู้ปลานะคะ
ทำไมถึงไม่เห็นอะไรเลยล่ะ มีแต่หยดน้ำเกาะเต็มกระจกเต็มไปหมดเลย
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ มีหยดน้ำเหมือนจะหยดลงมาด้วย
ก็เพราะว่าความร้อนที่ระเหยขึ้นไปบนความเย็นทำให้เกาะน้ำตัวกันเป็นหยดน้ำเล็กๆ จึงตกมากลายเป็นฝน อย่างเช่น น้ำในแม่น้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ระเหยกลายเป็นไอลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ ก้อนเมฆกระทบความเย็นกลั่นตัวเป็นฝนค่ะ เอ๊ะพูดถึงน้ำหิวน้ำจังเลย เธอมีน้ำให้ฉันกินไหม
ฉันมีน้ำเปล่าเย็นเธอจะกินไหมล่ะ
ฉันไม่อยากกิน ฉันอยากกินโกโก้ปั่น
ที่นี่โกโก้ปั่นไม่มีหรอก มีแต่น้ำมะนาวเปรี้ยวจี๊ดสะใจ
อ๋อ นี่เหรอ น้ำมะนาวเปรี้ยวจี๊ดสะใจ ทำไมถึงกลายเป็นสีนี้ล่ะ น้ำมะนาวจริงด้วย ทำไมมันถึงเป็นสีนี้ได้ล่ะ
เพราะดอกอัญชันที่เราไปเก็บมาจากริมรั้วเป็น indicator ยังไงล่ะ
แล้ว indicator คืออะไรล่ะ
Indicator คือสารที่ใช้ตรวจสอบความเป็นกรดเป็นเบสยังไงล่ะ
แล้วกรดกับเบสมันต่างกันอย่างไรล่ะ
กรดมีรสเปรี้ยว มีค่า พี เอช น้อยกว่าเจ็ด
เบสมีรสฝาดมีค่า พี เอช มากกว่าเจ็ดยังไงล่ะ งั้นตามเรามาทางนี้เลย เราจะทดลองอะไรใหม่ๆให้พวกเธอดู การทดลองนี้ชื่อว่าน้ำเปลี่ยนสี น้ำที่น้ำสีใสที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ อย่างแรกก็คือกรดแอซิติกก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ ส่วนอันนี้น้ำเปล่า ส่วนอันนี้ก็คือแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือน้ำปูนใสค่ะ เราจะลองเทน้ำอัญชันลงไปนะคะ สังเกตดูนะคะ
สังเกตดูนะคะ
กรดจะเปลี่ยนสีเป็นโทนสีม่วงแดงนะคะ ตัวกลางก็คือจะไม่เปลี่ยนสีนะคะ ส่วนเบสจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวค่ะ งั้นเราจะมาดูสารที่อยู่ในครัวเรือนของเรากันนะคะ
งั้นพี่ขอน้องสองคนขึ้นมาร่วมทดลองกับเราค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชลาคเนเขตกาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐดาวชิระอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆช่วยพี่ทดลองนะคะ ก็คือเทน้ำอัญชันลงไปในแก้วแต่ละใบ ที่น้องๆอยู่ในจุดนั้นนะคะ มาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่งสองสาม
อ้าว ทำไมมันถึงเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้อะ
ก่อนที่เราจะอธิบายขอขอบคุณน้องๆที่มาร่วมการทดลองกับเราก่อนนะคะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเบสจะเปลี่ยนสีเป็นโทนสีม่วงแดง เอ้ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ กรดจะเปลี่ยนสีเป็นโทนสีม่วงแดง เบสจะเปลี่ยนสีเป็นโทนสีเขียว ส่วนน้ำเปล่าก็คือตัวกลางจะไม่มีการเปลี่ยนสีนะคะ
บางอย่างนะ
ขาดอะไรหรอ ขาดความหวานหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ความเย็นไงล่ะ
แล้วมันจะแตกยังไงล่ะ
เธอเคยกินไอติมหลอดไหมล่ะ
เคยสิเคยสิฉันชอบมากเลยนะ
เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงภัทรมนชุติพัฒน์ชื่อเล่นชื่อพี่ฟิล์มค่ะ งั้นเรามาทดลองกันเลยนะคะ เปิดฝากระปุกก่อนเลยค่ะ
ตอนแรกเราต้องเอาเกลือใส่ก่อนเลยนะคะ ใส่สามช้อนนะคะ
แล้วใส่เกลือลงไปเลยได้นะคะ
ขั้นต่อไปเราใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ขั้นต่อไปปิดฝาเลยนะคะ
ดาวเทป
เสร็จแล้วนะคะ เปิดฝาดูเลยค่ะ โอ้โห เป็นน้ำแข็งจริงๆด้วย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ที่มันเพราะเป็นอย่างนี้ก็การที่เราใส่เกลือเข้าไปในน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งมีอุณหภูมิลดน้อยลง ก็เลยและการที่เราใส่น้ำเข้าไป ก็เลยทำให้น้ำของเราแข็งตัวเร็วขึ้น
ทำไมถึงใส่เข้าไปในนั้นล่ะ
ก็เพราะแก้วเนี่ยเก็บความเย็นได้ถึง ได้ตลอดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนไงล่ะ
ทำไมมันถึงเก็บได้นานขนาดนั้นเลยล่ะ
เพราะว่าแก้วเนี้ยรักษาอุณหภูมิความเย็นความร้อนได้ดีไงล่ะ
วันนี้สนุกกันไหมคะ งั้นพวกเราขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ